อีกแล้วครับท่าน ร้านเตือนใจอาณาจักรแห่งเครื่องครัวจำหน่ายเครื่องใช้ในครัวเรือนซื้อแล้วจบครบทั้งวงจรโปรโมชั่นลดราคาสินค้ามีสินค้าลดราคาพิเศษมากมายลดแหลกแจกแถมกันอย่างอึกกระทึกครึกโครม ซื้อกันให้แหลกแจกกันให้สะบัดต้องการเครื่องใช้ในครัวเรือนครั้งใดนึกถึงร้านเตือนใจที่นี่ที่เดียว ร้านเตือนใจพร้อมแล้วสำหรับทุกบริการเตรียมพร้อมคอยต้อนรับท่านโดยสุดยอดบริกรเพื่อให้คุณลูกค้าได้จับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อเลือกหาของดีมีคุณภาพสูงแต่ราคาแสนจะต่ำ ขอเชิญท่านที่เคารพซื้อแล้วจบในร้านเดียวถามสักนิดท่านอย่าคิดว่าไม่มีเช็คทุกระบบครบทุกชิ้นครบดีถูกดีมาที่เตือนใจซื้อของแล้วได้ครบดีราคาก็แสนจะถูกดีมาที่ร้านเตือนใจ ร้านเตือนใจจัดโปรโมชั่นแถมแหลกแจกสะบัดเราค้าขายอย่างซื่อสัตย์เพื่อให้ท่านประหยัดและไว้วางใจเวลาแห่งนาทีทองในช่วงโปรโมชั่นที่ทางร้านจัดให้เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีกันเลยทีเดียว สมัครสมาชิกฟรีลดทันที ยี่สิบ บาทและยังมีสินค้าลดราคาพิเศษสำหรับลูกค้าสมาชิกอีกด้วย นอกจากนี้ร้านเตือนใจยังจัดโปรโมชั่นพิเศษลดราคาสินค้าประจำเดือนในทุกๆเดือนอีกมากมายเช่นอุปกรณ์ทางการเกษตรหม้อหุงข้าวตราจระเข้หม้อต้มโจ๊กหม้อนึ่งข้าวเหนียวอีสานกระทะด้ามจับเตาปิ้งย่างพัดลมเสื้อกันฝนร่ม ยู วี ถังน้ำใบเล็กใบใหญ่รายการนี้พิเศษเฉพาะแต่ละเดือนเท่านั้น ร้านเตือนใจท่านจะได้พบกับสินค้าราคาถูกสินค้าราคาประหยัดทุกชิ้นเกรด เอ ของแท้ดิกดิกสั่งตรงมาจากโรงงานมากกว่า ห้าพัน รายการ ร้านเตือนใจเรายังจำหน่ายเครื่องใช้ในครัวเรือนเช่นกระทะอย่างหนาหม้อหุงข้าวหม้อต้มแกงไม้ถูพื้นตะกร้าใบใหญ่ใบเล็กหม้อด้ามจับหม้อแขกมีดปอกกีวีหม้อชาบูฝาแก้วกาน้ำนกหวีดกาน้ำอัจฉริยะกระติกน้ำร้อนขนาดหนึ่งลิตรกาชงชาเลตหม้อสุกี้ไฟฟ้ากระทะเคลือบกระทะย่างเกาหลีและอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ร้านเตือนใจเรายังจำหน่ายสินค้าประเภทพลาสติกมีกระมังใบใหญ่ใบเล็กกระติกน้ำใบใหญ่ๆถังน้ำมีฝาและไม่มีฝาโต๊ะวางของโต๊ะรองรีดเก้าอี้พนักพิงเก้าอี้เท้าแขนเก้าอี้พลาสติกแฟนซีโต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะขาพับเก็บได้โต๊ะกอไก่โต๊ะภาพวิวทิวทัศน์สวยงามกล่องใส่ผ้าพลาสติกแบบมีล้อกล่องล็อกอเนกประสงค์ชั้นลวดวางของสามชั้นสี่ชั้น ร้านเตือนใจเรายังจำหน่ายเครื่องเขียนเครื่องนอนเครื่องมือช่างสินค้าที่เป็นของใช้จำเป็นและสินค้าเบ็ดเตล็ดอีกมากมายหลายรายการ อย่าลืม ร้านเตือนใจอาณาจักรแห่งเครื่องครัวจำหน่ายเครื่องใช้ในครัวเรือนซื้อแล้วจบครบทั้งวงจรราคาย่อมเยาฉลองเปิดร้านใหม่จัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าเพื่อให้คุณลูกค้าได้จับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อเลือกหาของดีมีคุณภาพสูงแต่ราคาแสนจะต่ำ ขอเชิญท่านที่เคารพซื้อแล้วจบในร้านเดียวถามสักนิดท่านอย่าคิดว่าไม่มีเช็คทุกระบบครบทุกชิ้นครบดีถูกดีมาที่เตือนใจซื้อของแล้วได้ครบดีราคาก็แสนจะถูกดีต้องมาที่ร้านเตือนใจ